ในโลกธุรกิจใครๆก็บอกเราอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องมีแผนที่รัดกุม ซึ่งนักกลยุทธ์อย่างผมเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยเชื่อแบบนั้น แต่สมัยเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิง ไปทำแบบนั้นมันไม่สามารถแข่งขันได้แล้ว เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับหัวข้อนี้ และให้แนวทางที่ดีกว่า ที่เพื่อนๆจะสามารถนำมาไปปรับใช้ให้กับสถานการณ์ของตัวเองได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นนักกลยุทธ์ทางการตลาดให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งในช่วงแรกในการทำงานของผมเนี่ย ผมเคยเชื่อนะครับว่าการเขียนแผนธุรกิจให้มันรัดกุมให้มันลงลึกมันเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ และตัวผมเองก็อยู่อย่างนั้นมาหลายปีมาก จนตอนที่เราได้อยู่หน้างานจริงๆเนี่ยเราถึงจะเห็นถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้น ที่เราไม่มีทางสัมผัสได้เลย ถ้าเราเป็นแค่นักกลยุทธ์ทั่วไปที่เขียนแผนตามที่เราไปวิจัยตลาดมาครับ เพราะสิ่งที่ถูกสอนกันมาตลอด และถูกสอนกันตามตำรามาเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างมากที่ผิดพลาด แต่ในความเป็นจริงเนี่ยการเขียนแผนธุรกิจที่มันลงลึกแทนที่มันจะช่วยเรา มันกลับกลายเป็นอุปสรรค และในบางกรณีเนี่ยมันสามารถทำให้เราไปผิดทางโดยสิ้นเชิงได้เลย แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าการเขียนแผนธุรกิจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลยสักทีเดียว ถ้าเราจะต้องไปขอทุนจากนักลงทุน ไปกู้ยืมแบงก์อะไรต่างๆเนี่ยยังไงเราก็จะต้องมีแผนธุรกิจที่มันลงลึกมากๆอยู่ดี แต่ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปที่มันเป็นส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีแผนลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าแผนธุรกิจเนี่ยมันมักจะมีความยืดหยุ่นน้อย และใช้การคาดการณ์เป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ตลาด คาดการณ์คู่แข่ง และเพื่อนๆลองถามตัวเองดูสิครับว่าทุกวันนี้บนโลกเรามันมีอะไรที่เป็นไปตามแผน 100% บ้างคำตอบก็คือมันไม่มีหรอกจริงไหมครับ อย่างเก่งก็ 7-80% ถึงแม้เราจะวางแผนมาดีสักแค่ไหนก็เถอะครับ เราควบคุมอะไรต่างๆ นานาที่เป็นปัจจัยย่อยไม่ได้ ซึ่งนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่แผนธุรกิจกำลังพยายามทำอยู่ คือเราเนี่ยพยายามจะควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้ วางแผนให้มันถี่ถ้วน มันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยต่อให้เราทำคาดการณ์มาดีสักแค่ไหน มันก็ยังอยู่บนพื้นฐานของการเดาอยู่ดีจริงไหมครับ เพราะตลาดมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา รสนิยมของคนก็เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วไม่แพ้กัน คู่แข่งใหม่ๆ เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเขาจะเกิดขึ้นมาจากที่ไหน ในตอนนี้ที่เรากำลังวางแผนอยู่เนี่ยเรายังไม่เห็นเขาในตลาดเลยด้วยซ้ำถูกไหมครับ แล้วแบบนี้เราจะคาดการณ์ยังไงให้มันรัดกุมได้ ในเมื่อความเป็นจริงแล้วเนี่ยตลาดมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะปัจจัยอะไรต่างๆ ที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราครับ และผมบอกเลยนะครับว่าตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นมีธุรกิจที่ล้มเหลว แต่แผนแน่นมาเยอะมากนะครับ เพราะถ้าใครที่เคยอยู่ในกระบวนการการเขียนแผนธุรกิจที่แท้จริงเนี่ยเราจะรู้นะครับว่ามันใช้เวลานานมากๆ อย่างต่ำๆไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะมาก ก็ต้องมี 3-6 เดือนนะครับแล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าภายใน 3-6 เดือนนี้โลกมันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแล้ว การที่เราไปทำธุรกิจแบบเดิมๆเนี่ยเราไม่สามารถแข่งขันกับสภาพตลาดปัจจุบันได้หรอกครับเพราะตอนที่เราไปอยู่หน้างานจริงๆเราจะเห็นนะครับว่าสภาพแวดล้อมในการแข่งขันสมัยนี้โดยเฉพาะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแตกต่างจากแต่ก่อนเยอะมากถ้าเรายังไปยึดติดกับอะไรเดิมๆเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าส่วนใหญ่เราตามคนอื่นไม่ทันหรอกครับอย่าไปพูดถึงการนำเทรนด์ในตลาดนะครับเอาแค่ตามคนอื่นทันเนี่ยผมว่าก็เก่งมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้พวกเรามาเปลี่ยนความคิดกันสมัยจากที่เราจะต้องมาวางแผนลงลึกก่อนที่จะทำธุรกิจจริงเนี่ยเรามายอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบและไปทดสอบในตลาดจริงจะดีกว่านะครับซึ่งพูดมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วแบบนี้ถ้าเราไม่เขียนแผนธุรกิจเราจะต้องทำยังไงดีซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำและทำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการที่เราเขียนแผนการปฏิบัติการหรือ action plan ครับเพราะแผนการปฏิบัติการเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากมันคือแผนเบื้องต้นที่สามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ที่เราไปเจอหน้างานจริงและช่วยให้เราสามารถเริ่มลงมือทำได้ทันทีครับแทนที่แผนธุรกิจแผนการตลาดของเราจะมุ่งเป้าไปที่หลัก2ปีหลัก5ปีเราทำแบบนั้นไม่ได้แล้วครับในแผนการปฏิบัติการหรือ action plan เนี่ยเราจะมองไปที่60วัน90วัน180วันอย่างเก่งเนี่ยก็คือ1ปีนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเป้าหมายของผมก็คือการที่เราเข้าไปสู่ตลาดให้เร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราไปปรับแก้เอาหน้างานตามความเหมาะสมครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยเราต้องมีทีมที่มีศักยภาพพอสมควรถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับเพราะการที่เราจะสามารถปรับหน้างานแล้วทำให้มันไปในทางที่มันควรจะเป็นได้เนี่ยมันต้องใช้คนที่มีไหวพริบและมีความสามารถระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ในวิดีโอนี้ผมจะให้แนวทางเบื้องต้นที่เพื่อนๆจะสามารถเห็นภาพได้นะครับว่าแผนการปฏิบัติการหรือ action plan เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับซึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าแผนการปฏิบัติการตรงนี้มันจะมุ่งเน้นให้เราทดสอบไอเดียเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยการไปหา feedback จากลูกค้าจริงในตลาดไม่ใช่การที่เรามานั่งประชุมแล้วคิดเอาเองว่าลูกค้าจะชอบแบบนี้แบบนี้ครับและอย่างสิ่งที่ผมเห็นคนทำผิดพลาดมากๆเลยเนี่ยก็คือเรามักจะอยากทำ survey ในตลาดมากจนเกินไปซึ่ง survey ในตลาดในที่นี้ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำออกมาไม่เป็นหรอกครับการที่จะไปถามแค่ว่าคนชอบแบบนั้นแบบนี้ไหมมันไม่ใช่การทำ survey ในตลาดที่ถูกต้องมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะกว่านั้นมากๆกว่าเราจะได้ข้อมูลที่มันดีพอที่จะมาตอบโจทย์ได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถเลี่ยงความผิดพลาดตรงนี้ได้เนี่ยก็คือการตัด survey ในตลาดอย่างซับซ้อนออกไปเลยแล้วเราใช้สมมุติฐานเนี่ยไปทดสอบกับตลาดอย่างแท้จริงแล้วเราไปเก็บ feedback มาเพื่อจะเอามาต่อยอดครับซึ่งนี่แหละครับเป็นหัวใจของการทำ Action Plan เราต้องการลุยจริงในตลาดเราไม่ได้อยากจะแค่ได้ข้อมูล Data ที่เราไม่รู้ว่ามันสามารถช่วยเราได้จริงหรือเปล่าครับซึ่งคนที่เคยทำงานกับผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าปรัชญาในการทำการตลาดของผม มันเป็นอย่างนี้มานานมากแล้วครับ มันเลยเป็นเหตุผลนะครับว่าหลาย ๆ บริษัทเอาแผนการตลาดของเขามาให้ผมดู เพราะเขารู้ว่าปรัชญาในการทำการตลาดของผม มันไม่ได้เหมือนกับที่อื่นครับ และผมบอกเลยนะครับว่าธุรกิจที่กำลังเปิดใหม่ในยุคสมัยเนี้ยส่วนใหญ่จำเป็นจะต้องมี action plan มากกว่ามี business plan ทั้งนั้นครับ ถ้าไม่เชื่อเราลองไปดูรอบๆตัวได้เลยนะครับว่าธุรกิจที่ยังถือปรัชญาแบบเก่าอยู่ ทุกวันนี้เขาล้มหายตายจากไปมากแค่ไหนแล้ว เพราะในยุคสมัยนี้สิ่งที่เรามีน้อย และจำเป็นจะต้องหวงแหนเอาไว้เลยเนี่ยก็คือ เรื่องของจังหวะเวลาครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าเราต้องมี action plan ให้ได้ แต่ถ้าจะมี business plan หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับทุกๆ ธุรกิจนะครับ ซึ่งในแผนการปฏิบัติการที่มันได้ผลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะแบ่งมันออกเป็น 4 ขั้นตอนใหญ่ๆ ให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลยก็คือเราต้องกำหนดเป้าหมายระยะสั้นของเราก่อนให้ได้ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะทำอะไรแบบนี้ลุล่วงได้ มันต้องมีความชัดเจนมากๆครับว่า สิ่งที่เราอยากจะเห็นภายใน 3 เดือนหรือ 6 เดือนเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ถ้าเราไม่สามารถตอบกับตัวเองให้มันชัดเจนได้ มันจะเป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดมากๆครับ ซึ่งตรงนี้ในวิสัยทัศน์ระยะยาว เราอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมาก เรามองแค่ว่าในระยะสั้นๆ เราจะสามารถชนะได้ยังไงก่อนครับ และขั้นตอนที่2เลยก็คือเราต้องแยกเป้าหมายพวกนี้ออกมาเป็น action สั้นๆ ที่เราสามารถลงมือได้เลยทันทีครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายว่าอยากจะมีลูกค้า 50 คนแรก ภายในระยะเวลา 3-6 เดือนนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยเนี่ยก็คือเราต้องมาแตกย่อยนะครับว่าการที่จะได้ลูกค้า 50 คนแรกนี้มา เราจะต้องทำอะไรบ้าง เช่น เราจะต้องมีหน้าเว็บไซต์แฟนเพจทำโฆษณามาสัก 3-4 ตัว วางแผนการกระจายคอนเทนต์ตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ หรืออะไรก็ว่าไปครับ ซึ่งเราอย่าไปสนใจนะครับว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบหรือยัง เพราะในช่วงแรกส่วนใหญ่มันไม่มีความสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถแตกย่อยสิ่งที่จะต้องทำเพื่อจะบรรลุเป้าหมายระยะสั้นตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเพื่อนๆประสบความสำเร็จในขั้นตอนนี้แล้ว มันไม่จำเป็นต้อง perfect ครับ และในขั้นตอนที่ 3 เลยก็คือ เราต้องทดสอบสมมติฐานนี้กับลูกค้าจริงในตลาดครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าต่อให้เราทำวิจัยตลาดมาเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะต้องไปทดสอบในตลาดจริงอยู่ดี มันไม่มีทางหรอกครับที่เราจะไปวิจัยตลาดแล้วได้ข้อมูลแท้มาทั้งหมด การรวบรวมความคิดเห็นของลูกค้าเนี่ยมันเป็นแค่ด่านแรกและด่านเล็กๆ เท่านั้นครับ และขั้นตอนที่4เลยก็คือเราต้องมีตัวชี้วัดความสำเร็จให้มันชัดเจนมากๆครับ เพราะในการที่เราตั้ง action plan พวกนี้ขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องบรรลุให้ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งการที่เราจะบรรลุในระยะเวลาสั้นๆ ได้เนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่ามันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเลยเนี่ยก็คือเราต้องวัดผลทุกอย่าง แล้วนำเอาข้อมูลพวกนั้นเนี่ยกลับมาใช้ให้ได้ครับ เพราะผมเห็นในหลาย ๆ กรณีไปทำอะไรแบบนี้ก็จริง แต่สุดท้ายความพยายามเหล่านั้น มันกลับไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะเขาวัดผลกันไม่เป็นครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าศาสตร์ของการวัดผลในโลกธุรกิจและโลกการตลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ทำไม่ได้นะครับ เพราะในการวัดผลตรงนี้มันเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จและความล้มเหลวของเราเลยครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าทั้ง 4 ขั้นตอนนี้มันเป็นอะไรที่คนส่วนมากสามารถทำได้ และสามารถทำได้ทันทีครับ ซึ่งบางคนอาจจะมีความคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วถ้าผมทำอะไรพวกนี้ได้แล้วเนี่ยมันจะไปต่อยอดอะไร ซึ่งสิ่งที่เราต้องการตรงนี้มันคือการที่เราจะหาโมเดลที่มันได้ผลจริงในตลาด แล้วหลังจากนั้นเรามา Copy โมเดลของเราเองเนี่ยแหละครับไปขยายต่อไม่ว่าจะกับธุรกิจปัจจุบัน หรือกับธุรกิจใกล้เคียงที่เราอยากจะขยายไปครับ เพราะฉะนั้นในการบริหารธุรกิจหรือทำการตลาดเนี่ยเพื่อนๆอย่าไปสนมากนักนะครับว่าเราจะต้องมีแผนรัดกุมหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเชื่อผมเลยทีเดียว แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ว่าสิ่งที่ผมพูดในวิดีโอนี้มันเหมาะกับสภาพแวดล้อมในการแข่งขันปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆรีบปรับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะทุกวันนี้จังหวะโอกาสของตลาดมันมีน้อยมากนะครับ